ลงแรงกันเนี่ย
เฮียเคลลี่2,000ตาไอ้ คนบนเลย โอ้โห
ไอ้เหี้ยเล่นไปทั้งหมด 8,000 ตา
เฮีย แล้วอยู่แรงคอมได้แล้วมึงดูมันลงแรงไปเท่าไหร่อ่ะแล้วก็อยู่แรงคอม
<laughs>
แล้ว
เออ ชื่อมึงชื่อเซอร์เก้ ใช่ไหมเนี่ย
Bathe in moonlight.
ฮะ
เออเก้
อ๋อ
ชอบ
เรียบร้อย เป็นด้ากู
โหดจัดอ่ะโหแรงคอมไม่โหดจัดจัด ไม่เดือดจัด
แบนนะ
An enemy has been defeated.
โอ้ย ของจริงว่ะ
แต่เมื่อวานกูเล่นกับไออูชนะได้อยู่ประมาณ3 ดาว
เล่นไก่อัวนะ
โอ้โหแต่ได้เองหลาด นะ
An enemy has been defeated.
เฮียเลย
An enemy has been defeated.
เออ ดูดิ
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
I hear her voice.
Your team has destroyed a tower.
ดูต่อดิ
You have defeated an
ตัวนี้แหละตัวนี้แหละ
เร็วเลย
ไอ้ที่ตายโอ้โหด้าไอ้เหี้ย
Bathe in moonlight.
An enemy has been defeated.
เดี๋ยว
อุ้ยเฮียมันเป็นใส่
Ultimate. Double kill.
เกือบตาย
กูต้องพอโนนหนึ่งอยู่แล้วไม่ต้องห่วงมีใครเอากูลงหรอกบอกให้
We must act swiftly.
ยังไม่ตายเลยแอซิด.8แล้วโคตรโหด
ครับเดี๋ยวผมจัดการให้ไม่ต้องห่วงลูกพี่
Your team has destroyed a tower.
โอเค นี่มูลาทำเหี้ยอะไรไม่ได้ แต่ว่า นี่มูลาเข้ามาทำเหี้ยอะไรวะกูงง เลย
Your tower has been destroyed.
นี่ไง ที่เล่าที่เป้าเงาเลย
Ultimate.
โอ้ยตามมันใหญ่มันรอด
ไม่ได้เหี้ยแตกกูจะแตก
Back.
เดี๋ยวกูไม่เอาแตกเรา
<laughs>
ดีน่าเกิดขึ้นไปแล้ว
Dominating.
ทีมเราโคตรโหด
โอ้โห
Legendary.
แม่งเหมือนกูเล่นเลยเนี่ยมูลาเนี่ยนิ้วมันรัวนิ้วมันรั่น โอ้โหกูไม่รอดอีก
Team has destroyed a tower.
เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยแปลงร่างดีแปลงร่างดี
Defeated.
ลาด
Legendary.
Step.
ไปเลยเพื่อนเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย กูนี่หว่าต้องเข้า
เรามันตีมึงอยู่
We must.
ติดโอ้โห มา แล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เปิดเลยเปิดเลย
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ย
โอ้โหไม่แรงเลย จ่อยเยอะ เป็นได้โดนล่อตีน เร็วมาเร็ว
An ally has been defeated.
เร็วเพื่อน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เร็วมือ เข้าไปเร็วเข้าไปเร็ว
Enemy has been defeated.
อยู่ในนี่
อืมโคตรเดือด
ตายกูตาย
Your team has destroyed a tower.
แตก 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 ได้มันตัวเดียวเหรอ
โอ้ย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 
เฮ้ยอะไรอะไร อะไร
จะโดนดันนะจะโดนจบเอา
Now we wait.
กลับก่อนดีกว่า
ไอ้เหี้ยตัวเหี้ยอะไร ไม่ใช่เลย เรื่อง
Your tower has been destroyed.
มันจะมากลางเหรอมันมากลางเหรอก็ดีนะ จนเจอกูหนีหมดอ่ะใช่ไหม จนเจอกู นี่ไง จะถ่ายยั่ว เฮ้ยเรามานี่เรามานี่ให้มันติดเราไม่ใช่เราติดมัน
แรงที่หาย ยี่คำรามมัน
I hear her voice.
ไอเนี่ย โอ้ยมันไม่ไหวไม่ไหวกูเนี่ยไม่ไหวมึงยืนยิงนะเดี๋ยวจะให้
จะไป โดนดันล่าง
โดนเลย ไปเลย โอ้ยจริงเนี่ย
Clear minions in Fall into my trap.
โดน
เชื่ออะไร
โดนโดนโอ้ย้เหี้ย
โอ ได้ละแวนอยู่ไหนวะแวนอยู่ไหน
Shunizu Bambauhor.
นี่แวน
Ultimate!
แกงมาแกงมาแกงมาแกงอ่ะ
ดันไปเลยดันไปเลยไม่ต้องกลับ
An ally has been defeated.
โอ้โหตัวกูดีกระโดดใส่เอา
You have defeated an enemy.
เออ ไม่นะ
<laughs>
An ally has been
มึงกูต
ไอเอา
defeated.
าย
ที่ทำ support โดน อยู่
Your team has
We must act swiftly.
แล้วจะตาม
defeated an enemy.
ตาย เอ้ยมังกรรีเลือด
Bathe in moonlight.
ไอ้ยมึงจะโหดเกินอ่ะ
โอ้ย
เลยไอ้ตัวนี้ต้องเป็นของเราว่ะ
หลัด
เฮ้ย
Enemy has been defeated.
ว่า แค่น้อยโง่โดน
Onslaught.
เวลาเบรกหน้าวะ
โอ้ย
กูเบรกหน้า
โอ้ย โอ้ย
An ally has been defeated.
ฉันไม่ตาย
กับ
Bloodbath.
ความแทงแล้วความแทงแล้วจังหวะเนี้ย โอ้
จบแล้ว จบดีกว่า โอ้โห ว่ากูโหดไหม
คุณเลย MVP สุดยอด MVP
We are the eternal.
อยากเล่นตัวเด่นมาก แต่เอาไม่ทัน
กูรีบกดเลือกเมดอะ
เจ้ากูสายเลือกเลนกับป่าไปแล้วติดกลาง